เฮ้ย อุ้ย
จะเอาไปเป็นฉันโอ้โหม้วน ตัวมุกนุฉันจ้ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับคริสดินด่วน
คุยซิ่ง
มันบอกว่ามันซ่อมรถเดี๋ยววันเนี้ยโอ้สามา หวานปุ๋ยครับที่ถอนมัน นี่มากับมือปืน โอ้อากร หว่านปุ๋ยตรงที่ปลูกมันครับ ที่เขาถอนมันออก โอ้ อาคริต เห็นแต่จังซี่กับหว่านปุ๋ยเป็นอยู่เด้อ เห็นแต่จังซี่กับหว่านปุ๋ยเป็นอยู่เด้อ มาอุ้ย โอ้ย
วันหน้าสองมือแล้ว
ฮะ
วันหน้ามาสองมือแล้ว
เมื่อวานไปหว่านอยู่หน้าเหรอ เมื่อตอนกลางวันมาอย่างดีครับ นี่ได้แผลผมนี่ แกะไก่ก้อนอ่ะ อุตส่าห์มาแกะนี่อย่างดี แผลเก่าครับแผลทีเดียวรู้เรื่อง เฮ้ย ดูครับปลาใหญ่ครับ ขี่รถมาตรวจงานครับ
ครับวิชาการสูงสุด ขับรถตก
คือตรงนี้ได้กี่ตัน
นี่นะ100 กว่า
ความ
หายไปครึ่งเอาครึ่งอ่ะ
ได้พอ50 ตันไหม
หายไม่หายดูอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ได้พอ50 ตันไหม
ประมาณนั่นแหละ
<laughs>
นะดูอ่ะ
มีแต่หญ้า
ยาไรดูอ่ะเยอะน่ะ
แล้วก็เก็บไม่หมดด้วยครับดูเหลือเยอะแยะเลยดู
เยอะแล้ว ประมาณ3 ตัน
เหลือเยอะแยะเลยไหมโผล่ๆนี่
ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ
เก็บไม่หมด นี่แหละครับบางคนถามว่าทำไมช่วงนี้ ดัมซิ่งดินระเบิดเงียบจัง <laughs> เขาทำธุรกิจมันพันล้านอยู่ครับก็เลย
ธุรกิจมืดเป็นแมคโครเป็นธุรกิจบังหน้า
โอ้ยใส่เยอะๆวะ
นี่ตรงนี้เก็บนิดเดียว แล้วเราก็ขับรถไปอีกครับมันสบายอย่างนี้นะครับ
อ๋อมันสบาย
เพราะมันลงได้เฉย
โฟวินสายลุยครับ
ไม่งั้นหอบแล้ว
แหมตอนกลางวันบอกพี่มาช่วยประกอบรถจัดไป
เฮ้ย
<laughs>
ลองนี่มันสบายตัว โอ้ยมาเดินตรงที่เลยเหรอ โอ้กี่ลำพี่น้องโมแน่เฮ้ย อันนี้ก็เติมเต็กเองเหรอ แต่หลังนู่นน่ะมานี่หน่อย
มันเริ่มทะเลาะกันแล้ว เมื่อตอนกลางวันไปซื้ออะไรคูโบต้ามาครับก็จะเปลี่ยน
การเดี๋ยวมาที่หลงเนี่ย
ซื้ออะไรเลยซื้อลูกปืน ตอนนี้ได้มาแค่ชุดลูกปืน แกน roller แล้วก็ พวกซีลพวกอะไรครับสองข้างได้แค่นี้นะครับคานล่างยังไม่ได้ทำหมดไป 17,000 ยังไม่รวมของเหลว
หน้ารถกระบะแล้วมันขับมาเดี๋ยวมัน
รอยนั่นแหละรอยนั่นแหละ แก้ว
แล้ว
ไม่โฟวินมันดีแบบนี้นี่เองครับ ถึงไหน
อีก
เย้
อ๋อ
เบิ้ลตัดสับระเบิดได้ไหม
ทำนี่ก็เอา
โอ้
เย่ เดี๋ยวบักคุมลัดฉันเลย
บักกำลัดสันโอ้ยยังกำลัดเวีย นี่ครับ รถโคก็ทำรถดำก็ทำรถซ่วมก็ทำรถเกี่ยวก็ทำ สวนมันก็ทำชาวไร่ก็ทำ เยกหน่อยแกจะเปิดร้านเองแล้ว
ต้องเรามันตั้งหลายทางเนาะคนเราอะ ทางโน้นไม่ได้ก็ได้ทางนี้
มันเงียบครับเห็นว่าช่วงนี้มันเงียบเงียบเขานี่นะครับไถขุดมันอะไรอยู่ ก็เลย <laughs> จะเงียบไปนิดนึง
นะฮะ
นะฮะผมก็ไม่รู้จะมาถ่ายอะไรมัน หลอกให้ผมมาหาแล้วมันก็มาหว่านปุ๋ย
เราก็จะมาช่วยประกอบรถ
มันเอาโรลเลอร์มาหลอกแล้วมันก็ ขี่ไปบุคคลชัยไปซื้อปุ๋ย
ได้อะไรมาเมื่อกี้
ซื้อกับข้าว
ฮะ
ซื้อกับข้าว
โอ้ยกับเขาซื้อฮอดบ้านกวด
คนชัยเข้าไม่ได้
ไร
ย่านโควิดว่ะ
ปิดแล้วบอก
ไม่รู้
ปิดแล้วบอก หนักเลยทีนี้เอาร้อยตัด
แกไม่ได้ไปไหนเลยครับปลาสุนแกก็ เนี่ยครับขุดมันเสร็จก็ไถ แล้วก็หว่านปุ๋ยข้าวปุ๋ยอะไรช่วงนี้ก็จะดูเงียบๆหน่อย ไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนก็เลยไม่ได้มาหาเลยครับก็ได้มาหาเมื่อวานก่อน วันก่อนก็ ถอดรถมาช่วยถอดรถ อยู่แป๊บหนึ่งครับ ช่วยถอดช่วงล่างเสร็จก็ได้เอาตัวอย่างไป ถอดดูว่าไหนมันเสียบ้างแล้วก็เขาไปซื้ออะไรมาครับเมื่อเช้า ซื้ออะไรมากก็ได้มาไม่ครบครับ บางอย่างก็ต้องรอหน่อย เพราะว่า บางอย่างก็ต้องเข้าโรงกลึงบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วพี่น้อง ปล่อยๆมาแล้ว เฮ้ยฝนมาเลยแหละอุ้ย นู่นปลาอยู่นู่นครับปลาอยู่ถนนใหญ่นู่นติดซีเลนครับผม งานขยายซีเลนกำลังมา เห็นเม็ดฝนไหมพี่น้อง มันจะแวบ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  หวานหวานหวานครับ ไม่ใช่แกจะให้ไถปลูกเลยนี่ ไม่ใช่จะให้ไถปลูกเลยบ่
ไอ้ปลูกนี่
พรุ่งนี้
มันเลย
ดูอะ เหลือแต่หัวใหญ่ๆด้วย
ไม่
เหลือเยอะเลยอะเนี่ยถ้าให้ จ้างคนมาเดินเก็บเนี่ยคิดได้เยอะนะนี่ ได้เป็นตันอะ
วัวนั้นเก็บนิดเดียวอะตันกว่า
ตอนไถนะ
ได้เดียว
ดูครับ ดูอันนี้วะ
ต่อเลย
ใหญ่กว่าแขนผมอีกนะ
แต่ปืนตะหน่อยจะได้โตหน่อย
ว่าโนตะกรันด้วยอารุเนีย โอ้ฝนมาแล้ว
ทันไหมล่ะ
อัน
ทันอยู่
นี่ครับต้นมันแกนี่ก็ให้คนมาตัดต้นมันเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม มองเห็นไหมก็จะมี เป็นกองเป็นกองครับ ตามข้างๆเห็นว่าพ่อเองจะรื้อตรงนี้อีกไม่ใช่นี่อุ้ย อาคริต พ่อเองจะรื้อป่ายูคานี่ทำเองใช่ไหม นี่นะ
ไม่ได้
เนี่ย
จะจบดิ
พ่อเองจะรื้อทำไม่ใช่ไหม
ทำ 2 ปีอ่ะคุ้มไหมล่ะ
โอ้
ว่าถ้า3 ปีพอสู้เนาะ
อันนี้แกยังไม่รู้ว่าแกเอาหรือเปล่าเลย
นั่นแหละถ้าทางงัดช่วงนี้ง่ายอยู่
นั่นแหละถ้างัดช่วงนี้ได้อยู่ ป่ายูคานี่แกจะเอาทำอีกครับแต่ช่วงปลูกปี2 ปีแรกงามเนี่ย โอ้แต่มันเป็นป่ายูคา ว่าฝนมาแล้วอ่ะ ฝนมาแล้วครับ ดูครับมืดตึ๊บเลย ตกแบงสูมือเลยปะ หลอกไอ้คนมาถอดรถ มาล้างอะไรรอแล้วก็พามาขุดมันใส่ปุ๋ยมันครับ มีงานให้ทำตลอดครับอยู่นี่ <laughs> ส่วนลูกพี่ใหญ่ก็ไปรถส้วมครับไอ้ก๊อฟ โอ้คนมาแล้วพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปแล้วครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็แวะมาหาเสี่ยคริสครับก็เลยพามาดูว่าแต่ละวันเขาทำอะไรบ้าง <laughs> วันวัน108,000เรื่องเหมือนกันครับนี่ ปิดกระจกรถให้ปลาก่อนด้วย เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ